เปรียบเทียบคู่กิ่งซางเล็กกับทานซิน คู่นี้มันดีกว่ากันยังไงต้องมาลองดู รูปร่างช่วงชกความได้เปรียบก็ให้ไปที่ทานซิน ทานซินสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ ยี่สิบ ปี กิ่งซางเล็กสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อายุ ยี่สิบสี่ ปี ประสบการณ์การชกมวยชั่วโมงบินเชื่อว่าน่าจะพอๆกันนะในการต่อสู้ เพราะว่าทานซินเองก็ต่อยมวยที่พม่ามาไม่น้อยเลย แต่ว่าสถิติฟอร์มหลังของทั้งคู่ก็อาจจะต่างกันนิดนึง แต่ถ้ารวม สาม ไฟต์ล่าสุดเนี่ยจะเป็นชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ทั้งคู่เลย ไฟต์ล่าสุดกิ่งซางเล็กเพิ่งมาแจ้งเกิดได้ เราก็เห็นเห็นการเขาชนะน็อกยกหนึ่งอเล็กเซ่บาริโกศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังมองข้ามไม่ได้ เพราะเขาเคยแพ้ ที เค โอ เอเกอร์บีเกรฟ วันลุมพินี แปดสิบหก และก็แพ้น็อกโจฮาคิมอูรากีศึกวันลุมพินี สี่สิบแปด ด้วยเช่นกัน ในขณะที่ทานซินถ้าดูตามฟอร์มแล้วอ่ะทานซินเจอมวยรูปร่างเตี้ยกว่าทานซินโดนน็อกนะทานซินเนี่ยแพ้ ที เค โอ สุริยะเล็กพอเย็นยิ่งศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็แพ้ทาเครุเซกาวะไฟแพ้ทาเครุเซกาวะเนี่ยได้นับทาเครุด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาแพ้น็อกในยกที่สองในศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ถ้าฟอร์มชนะก็ย้อนกลับไปศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบหก เขาชนะน็อกยกหนึ่งไทยสจเปียกอุทัย แต่ไฟนี้ทานซินซ้อมกับซูเปอร์เล็กแล้วอาจจะเพิ่มในเรื่องของหลักเหลี่ยมการดักออกอาวุธต่างๆนานาเสริมเข้ามา เพราะเราเห็นในไฟท์ที่ทานซินต่อยคิกบ็อกซิ่งกับทาเครุเนี่ยดูเหมือนจะใช้ได้เลยสเต็ปดักต่อยหมัดต่างๆโอเคเลย วันนี้ทานซินได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแล้ว แต่ฟอร์มหลังที่แพ้สุริยะเล็กมันหมายความว่าทานซินเนี่ยทีเดียวก็หล่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้จะวัดกันที่สภาพร่างกาย แต่ข่าวเรื่องสภาพร่างกายของกิ่งซางเล็กเนี่ยไม่ได้ดูว่าจะสู้ดีนัก แต่ก็ต้องมารอนะว่ามีเวลาเตรียมตัวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์จะเป็นยังไง ตอนแรกคู่นี้จะชกกันในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเก้า แต่กิ่งซางเล็กมีปัญหาด้านร่างกาย เลยย้ายมาเป็นศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ คู่นี้จะวัดกันที่สภาพร่างกาย ฟอร์มการชกก็คนนึงอาจจะใช้คำว่าดูดีอยู่กิ๊กนึง ด้วยเรื่องที่เพิ่งชนะมา ความสดความห้าวมันก็อาจจะมาเต็ม แต่ไปติดปัญหานิดเดียวจริงๆ คือเรื่องของ สภาพร่างกายไปติดว่าป่วยนี่แหละ ในขณะที่ทานซินเนี่ยเขาซ้อมรอเลย เขาจอกรอคิวอยู่แล้ว เขาแพ้มาสองไฟติดเขาไม่สน เขาอยากจะสู้ต่อเร็วๆนี้ ย้ำว่าต่อยไฟล่าสุดของทานซินคือวันหนึ่งเจ็ดศูนย์ศึกวันใหญ่ แต่ก็แพ้ทีเคโอสุริยะเล็กพอเย็นยิ่ง ตอนนั้นก็คำคำมาดูดีทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ขอทีเดียว สุริยะเล็กขอทีเดียว มาดูว่ากิ่งซางเล็กจะหนักได้เท่าสุริยะเล็กไหมทุบทานซินทีเดียวหล่นไหม ต้องมาดูกัน แต่ข้อดีของกิ่งซางเล็ก ช่วงหลังๆ มีหลักเหลี่ยม มีจังหวะดักออกมาที่ดีขึ้น คมขึ้น คู่นี้ถ้าถามว่าใครดีกว่าก็ยังมองว่าด้วยเชิงการชกเนี่ยกิ่งซางเล็กก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ทานซินซ้อมกับซุปเปอร์เล็กจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าทานซินเสริมลูกถีบหรือลูกต่างๆเข้ามาออกอาวุธจุกจิกมากขึ้นไม่ได้แบบต่อยเชิงคิกบ็อกซิ่งมากนักเนี่ยทานซินก็จะดูว่ามีโอกาสดักออกอาวุธได้เหมือนกันอยู่ที่สภาพร่างกายคู่นี้ถ้าชนกันอยู่ที่สภาพร่างกายครับผมดูว่าสูสีโอกาสแพ้ชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเปรียบเทียบคู่ยอดเหล็กเพชรกับป้อมเพชรโอเคผมว่าคู่นี้หลายคนจับตามองเลยเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นมวยไทยห้ายกนวมเล็กนวมใหญ่อะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนี่คือคู่เอกของรายการศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะชกกันวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมป้อมเพชรเจอยอดเหล็กเพชรยอดเหล็กเพชรตอนนี้ก็สามสิบปีแล้วนะครับนักชกจากร้อยเอ็ดป้อมเพชรเนี่ยก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์อายุยี่สิบหกปีชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เราเปรียบเทียบกันก่อนยอดเหล็กเพชรสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนเรื่องการซ้อมก็มีทั้งอยู่ที่สอสมหมายแล้วก็ไปเก็บตัวที่ชิวมวยไทยพักหนึ่งเหมือนกันป้อมเพชรก็ซ้อมที่ค่ายมวย พี เค ครับรูปร่างช่วงชกของป้อมเพชรอาจจะดูว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรป้อมเพชรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุยี่สิบหกเนาะย้ำอีกทียอดเหล็กเพชรอายุสามสิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองถ้าเทียบกันตามที่วันวัดมาเนี่ยห่างกันแปดเซนติเมตรในเรื่องของส่วนสูงป้อมเพชรสูงกว่า ดูฟอร์มหลังของป้อมเพชรหน่อยสาเหตุที่ป้อมเพชรจับฟัดจับถูมาสู้กับยอดเหล็กเพชรได้เพราะล่าสุดเขาชนะน็อกพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าในศึกวันลุมพินีหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนะน็อกพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าในยกที่สองนะแม้ว่าฟอร์มสองไฟต์ก่อนเขาจะแพ้น็อกสุริยะเล็กพอเย็นยิ่งแล้วก็มีแพ้คะแนนอัสลามจอร์เดติคอฟโอเคถ้าเทียบเป็นสามไฟต์หลังเขาจะชนะหนึ่งแพ้สองแต่ไฟต์ที่ชนะน็อกพึ่งหลวงเนี่ยมันทำให้เขามาประกบกับยอดเหล็กเพชรได้จริงๆยอดเหล็กเพชรล่าสุดเพิ่งน็อกดอนคิงโยธรักษ์มวยไทยมาแม้ว่าล่าสุดก่อนหน้านั้นเขาชกที่ญี่ปุ่นวันหนึ่งเจ็ดสองเขาจะแพ้ชิมอนจากญี่ปุ่นเองก็ตามแล้วก็มีแพ้เจ้าเสือใหญ่แพ้น็อกเลยนะปุ๊บปั๊บรับโชคแต่ด้วยจุดร่วม ต่างฝ่ายต่างก็ชนะพึ่งหลวงมาเหมือนกันยอดเหล็กเพชรเนี่ยเคยน็อกพึ่งหลวงยกที่สามในศึกวันลุมพินีแปดสิบห้าครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในไฟนี้แน่นอนว่าป้อมเพชรจะดักออกอาวุธเลยยอดเหล็กเพชรจะต้องเดินเข้าหาอย่างแน่นอนสิ่งที่ยอดเหล็กเพชรเจอมาในไฟที่เจอกับเจ้าเสือใหญ่อันนั้นมันคือบทเรียนครั้งสำคัญของเขาจริงๆยอดเหล็กเพชรเดินเข้าไปดุ่มๆธรรมดาไม่ได้แล้วต้องเร็วขึ้นเพื่อที่จะไล่ทุบนักชกรุ่นน้องให้ทันแต่เราเห็นแล้วในไฟวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยที่เขาสามารถชนะดอนคิงได้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำเหมือนกันดอนคิงรูปร่างดีกว่ายอดเหล็กเพชรเหมือนกันดอนคิงดูว่าจะเร็วอยู่เหมือนกันแต่พอโดนเข้าไปทีหนึ่งสองทีก็เห็นได้แล้วว่ากระดูกไม่ได้มีไปต้มซุปคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันตามฟอร์มการชกจะเหมือนกันเลยคือชนะหนึ่งแพ้สองทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเพิ่งชนะมาไฟนี้จะเป็นวัดกันการวัดกันของกระดูกประสบการณ์จะเป็นการเลื่อนชั้นเป็นการสอบของป้อมเพชรพานทองยิมผมดูว่าสมัยเนี้ยเอาตอนเนี้ยรายการวันเนี่ยพยายามจะ ปั้นยอดเหล็กเพชรเหมือนกัน แล้วก็พยายามจะให้ยอดเหล็กเพชรเนี่ยรับหน้าที่หลายอย่างเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแหละเป็นมวยด่านบ้าง สองแหละเป็นมวยที่อ่ะจะฟอร์มดีก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น อันนี้มองตามตรงเลยนะ เพราะว่าไม่ได้มีวี่แววว่าจะให้ยอดเหล็กเพชรไปชกในศึก ONE ใหญ่เลย แต่ว่าถ้ายอดเหล็กเพชรเก่งขึ้นมาได้ ในวัย สามสิบ ปีเนี่ย ในวัยอีกสัก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปี ถ้ายอดเหล็กเพชรเก่งขึ้นมาได้ ONE ก็อาจจะให้โอกาสชก ONE ใหญ่สักไฟต์สองไฟต์ก็ว่ากันไป แล้วแต่ แต่ในขณะที่ป้อมเพชรเนี่ย ก็เป็นด่านสอบของเขาเหมือนกัน ถ้าเขาผ่านยอดเหล็กเพชรได้ไฟต์ต่อๆไปน่าจะเป็นไฟต์ที่ดีขึ้น อาจจะได้เจอกับพวกเจ้าเสือใหญ่เอาไปวอร์มกับเจ้าเสือใหญ่ไปวอร์มกับนักชกในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์คนอื่นๆก็เป็นได้แต่ต้องผ่านยอดเหล็กเพชรให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว พี เค ต้องทำการบ้านหนักมากๆในไฟต์นี้ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือสไตล์การต่อสู้ของป้อมเพชรก็เล่นฝีมือได้ ช่วงหลังๆก็มีหมัดที่คมขึ้น ยอดเหล็กเพชรแหละฮะเตะขาต่อยหมัดนั่นคือพื้นฐานสิ่งที่ยอดเหล็กเพชรต้องมาก็คือความรวดเร็วครับถ้าเปรียบเทียบกันตรงนี้อยู่ดีกันคนละอย่างแต่ว่าถามว่าใครดีกว่าคู่นี้ก็มองไปที่จากฟอร์มการชกจากรูปร่างช่วงชกแล้วเปรียบเทียบกันผมดูว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เหมือนกันครับยังบอกไม่ถูกแต่ว่าส่วนตัวยังตังหงิดตังหงิดใจไปในทิศทางของยอดเหล็กเพชรลุ้นทุบนับน็อกนะแต่ก็เป็นห่วงว่าหากยอดเหล็กเพชรทุบนับน็อกไม่ได้ก็อาจจะมีสิทธิ์แพ้คะแนนป้อมเพชรก็เป็นได้ครับ เปรียบเทียบคู่อวตารกับบริสเดเวลคู่นี้น่าดูอยู่เพราะว่าอวตารเองก็เพิ่งชนะมาล่าสุดอวตารต่อยวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามเขาชนะคะแนนเอกฉันท์เคนดูเออร์วิงเคนดูเออร์วิงเนี่ยก็มาเล่นสไตล์หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือแหละแต่พออวตารเข้าประชิดตัวได้ทุกอย่างมันก็จบแล้วก็ลูกหนักต่างๆนานาเป็นของอวตารเลยนะอวตารสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอายุสามสิบเอ็ดปีซ้อมที่ Khaomuay พี เค สามฟอร์มหลังของอวตารคือชนะหนึ่งแพ้สองสังเกตเลยนะวันนี้คู่หลักๆอ่ะจะเป็นมวยที่เพิ่งชนะมาในไฟล์ล่าสุดทั้งนั้นแล้วก็เป็นการขุนฟอร์มของมวยที่เคยแพ้มาอวตารแพ้เคียมรันแพ้อับดุลลาดยาคีเอฟล่าสุดเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดได้โดยการชนะเคนดูเออร์วิงในขณะที่บริสเดวลอาวิทเดวลก็อาจจะแตกต่างหน่อยเพราะว่าบริสเดวลเนี่ยถ้าเอาฟอร์มใน ONE จริงๆก็นับแค่แพ้ยอด ไอ คิว แล้วกันเพราะว่าแต่ก่อนที่บอกว่าแพ้เมืองไทยแพ้น้องโอเนี่ยมันเป็นศึกที่นานมาแล้วตั้งแต่ศึกนู่น A New Tomorrow ศึก Immortal อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศึกแบบดึกดำบรรพ์เลยใช้คำนี้เลยคือบริสเดวลเนี่ย เราเห็นแล้วในไฟท์ที่ต่อยกับยอด ไอ คิว อืมถ้าเล่นเกมเบียดเบียดวงในนะ เขาอาจจะดูว่ารูปร่างดีก็จริงครับแต่ดูว่าอวตารไม่ได้เป็นรองเลย ก็ต้องดูว่าบิสเดวลในวัย ยี่สิบหก ปีกับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเนี่ย จะทำร่างกายมาได้ดีพอที่จะฟัดทีต่อทีกับอวตารหรือไม่ เขาชกกับยอด ไอ คิว เขาแพ้ยอด ไอ คิว แบบเอกฉันท์ในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยเก้าเข้าไม่ติดตัวจบเลยเดิมทีตัวเองก็ยิ่งชอบเล่นเบียดเบียดอยู่แล้วด้วย แล้วก็ต้องมารอยืนเทียบครับเอาเทียบส่วนสูงอีกครั้งหนึ่งนะฟังนะฮะอวตารสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับบริสเดวลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดห่างกันประมาณสักห้าเซนติเมตรแล้วก็อวตารเนี่ยบู๊วงในได้ด้วย แสดงว่าบิสเดวลต้องมีอาวุธอื่นเพื่อที่จะมาจัดการอวตารในไฟนี้ที่ผ่านมาอวตารถึงขั้นแพ้น็อกใครไหมคำตอบเลยคือไม่มี สี่ไฟห้าไฟหลังอวตารไม่แพ้น็อกใครเลยบิดเดวิลจะมาทุบอวตารเลยเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือไฟการหากบิดเดวิลจะมาชนะอวตารมันต้องเป็นไฟที่ก้าวกระโดดจริงๆดูว่าอวตารก็ยังดีกว่าอยู่ด้วยฟอร์มการชกแล้วก็สไตล์การชกในขณะที่บิดเดวิลต้องมาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับคู่นี้จะชกกันรุ่นแบนตัมเวทคู่นี้ดูว่าอวตารดีกว่านะครับตีไปสักเอา หกสิบ สี่สิบ ก็ได้ครับก็ต้องรอดูนะครับว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวออกมาจะเป็นยังไงเห็นรูปร่างยืนคู่กันแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ข่าวคราวการทำน้ำหนักมันจะมีการป่วยไหมทำน้ำหนักได้ดีไหมลดเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีผลเหมือนกันครับแต่ของเราก็เปรียบเทียบสถิติกันก่อนตรงนี้ตามสถิติเลยอวตารดูดีกว่าครับชอบใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์แล้วครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยทุกคนชอบดูคลิปแบบนี้นะเราจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูบ่อยๆครับแฟนมวยคนไหนอยากจะดูราคามวยนะครับราคามวยช่องเจ็ดเด้งปิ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 ้งอาจจะต้องปิดเสียงไว้ด้วยนะจะได้ไม่มีการแจ้งเตือนเนาะก็ส่งราคามวยแบบวิต่อวิเลยนะครับคุณจะได้รู้ราคามวยขณะที่มวยยังชกอยู่เป็นกลุ่มส่งราคามวยฟรีของมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับกลุ่มมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ เป็นกลุ่มฟรีครับเป็นกลุ่มฟรีส่งข้อมูลเนื้อตัวข่าวสารวงการมวยกลุ่มฟรีผ่าน Open Chat พูดคุยเรื่องมวยได้รวมตัวกันในกลุ่มของมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับเราไปเปรียบเทียบคู่ต่อไปกันเราจะเริ่มจากวุฒิไกร ว.จักรวุฒิปะทะโมฮัมเหม็ด ตาวฟิก มวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็เป็นรุ่นฟลายเวทนั่นแหละฮะไปดูตาวฟิกก่อนแล้วกันตาวฟิกเนี่ยเขาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนักชกจากประเทศโมร็อกโกอายุยี่สิบปีซ้อมที่ไหนมีก่อนๆเนี่ยเขาก็ซ้อมที่บ้านเกิดส่วนมาที่ไทยนะครับเขาซ้อมที่เสถียรมวยไทยยิมแต่จริงๆก็ไม่ได้สืบรู้ว่าล่าสุดในซ้อมที่ไหนนะถ้าใครสงสัยว่าเสถียรมวยไทยอยู่ไหนเสถียรมวยไทยอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะอยู่ที่รามคำแหงที่แสงมณีเคยไปซ้อมอ่ะในขณะที่วุฒิไกรวาจักรวุฒิวุฒิไกรเราไปดูฟอร์มใน ONE กันก่อนแล้วกันวุฒิไกรอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โอเคเตี้ยกว่าสิบเซนติเมตรครับวุฒิไกรเราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เจ้าตาวฟิกเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับอันนี้คือชัดเจนแล้วนะวุฒิไกรอายุยี่สิบสี่ ตาวฟิกอายุยี่สิบปี ฟอร์มใน ONE ของวุฒิไกร ชนะ ที เค โอ เอมุยจากเมียนมา ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็ยังมีชนะน็อกช่างทองเอ็มยูเดน ONE ลุมพินีเก้าสิบสี่ด้วยวุฒิไกรเนี่ยเป็น ผมว่าหมัดดีนะมีจังหวะสเต็ปออกหมัดที่ก็แตกต่างจากมวยไทยดั้งเดิมออกไปพอสมควรเลยครับถือว่าหมัดดีใช้ได้ก็ต่อยล่าสุดไว้เลยในมวยวันลุมพินีนี่แหละสองไฟติดๆครับชนะสองไฟติดๆเลยถ้าจะเอาสามฟอร์มหลังก็ชนะสามไฟรวดครับเอาสี่ฟอร์มหลังก็ชนะสี่ไฟรวดห้าฟอร์มหลังก็ชนะห้าไฟรวดเหมือนกันเขาต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส เนาะแล้วก็มาต่อยช่องเจ็ดเนี่ยตอนต่อยช่องเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ชนะใจเพชรสิงห์มาวินแล้วก็มาชนะช่างทองมาชนะเอมุยเนี่ยฮะถือว่าเป็นอีกนักชกฟอร์มดีที่น่าจับตามองแล้วคู่ต่อสู้ล่ะน่ากลัวแค่ไหนคู่ต่อสู้เขาเพิ่งชนะน็อกยกสองซุปเปอร์ซับบางแสนไฟคลับวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบแต่ก่อนนั้นเขาแพ้อัสซุลาอิมมานกาซาลีเอฟเขาแพ้แบบไหนเขาแพ้มวยหมัดรัสเซียตรงนั้นแหละครับเป็นจุดที่เราน่าจับตามองแต่ว่าถ้าเป็นช่วงชกแบบนี้เขาเคยเจอไหมเขาก็ต้องเคยเจอเพราะว่าไฟที่ซูเปอร์ซับต่อยกับเขาเนี่ยซูเปอร์ซับก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วการกะระยะมันจะได้ไม่แตกต่างไปจากเดิมมากมายนัก เพียงแต่ก็อาจจะเจอมวยไทยที่เข้มข้นขึ้น ถ้าเทียบตามฟอร์มเลยเราก็ฟอร์มดีกว่าครับแต่ว่าเราก็เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกอยู่พอสมควรก็รอดูยืนตัวประกบแล้วกันนะครับโอกาสแพ้ชนะผมมองว่าคู่นี้อาจจะขึ้นมาให้วุฒิไกรต่ออยู่นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูว่าเราได้เปรียบอยู่นิดๆครับแต่ว่าอาจจะไม่มากมายนะอาจจะสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนวแนวนี้เราได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มการชกความมั่นใจในขณะที่เขาครับได้เปรียบรูปร่างช่วงชกชัดเจนครับเพราะเขาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับอันนี้ดูจากรูปร่างแล้วก็เทียบจากสถิตินะครับเปรียบเทียบคู่ต่อมาครับเอาบราซิลกลับมาแล้วบราซิลจะเจอกับทางคาซานซาโลมอฟชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ไปดูบราซิลก่อนแล้วกันบราซิลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอายุสิบเก้าปีครับบราซิลเอกเมืองนนท์ในวันลุมพินีบราซิลก็ฟอร์มเกือบจะดีใช้คำนี้เกือบจะดีนะฮะฟอร์มรวมๆของบราซิลครับชนะสี่แพ้สองมาต่อยใน ONE ในชนะสี่แพ้สองล่าสุดของเขาครับชนะคะแนนเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยวันลุมพินีหนึ่งร้อยแปดถ้าย้อนกลับไปอีกสักไฟครับแพ้ ที เค โอ สิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังวันลุมพินีเก้าสิบหกแล้วก็มีชนะตุยลินทัศน์ใช้คำว่าไม่ได้แพ้มวยที่จะมาเล่นหลักเหลี่ยมหรือมวยช้าๆเนี่ยเสร็จเขาหมดแหละแต่ถ้าจะมาปุ๊บปั๊บรับโชควัดพลังมงพลังหมัดเขาก็อ่ะใช้คำว่าเขาก็กินเขาก็กินลำบากอยู่บางทีเขาเจอแรงประทงปะทะไปถ้าบราซิลโดนก่อนบราซิลจะมีอาการแยงๆหมัดเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่การเปิดเกมของคาซานโคโลมอฟแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรในไฟนี้คาซานอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับนักชกจากเมดี้ซาตูทีมคาซานเนี่ยมาเปิดตัวด้วยการชนะคะแนนพญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยหกถามว่าน่ากลัวมากไหมไม่โดนนับโดนน็อกบราซิลก็ยังดูว่ารวดเร็วใช้ได้อยู่แต่ว่าสไตล์การต่อสู้ที่บราซิลจะเจออาจจะแปลกและแตกต่างออกไปหน่อยจากที่มันผ่านมาครับคู่นี้คิดว่าเลทคงเปิดให้บราซิลเป็นต่ออยู่นิดนึงบราซิลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับคาซานในสูงราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปร่างชกจะพอๆกันครับแต่ว่าประสบการณ์นะครับต่างๆนานาก็ต้องมาวัดกัน ถ้าบราซิลต่อแพงก็อาจจะเสียวอยู่แต่ว่าผมยังว่าบราซิลดูดีกว่าอยู่นะครับอาจจะมีโอกาสชนะมากกว่าถึง ห้าสิบห้าต่อสี่สิบห้า ครับแนวๆนี้สำหรับทางคู่บราซิลครับร็อกกี้แกงการูมวยไทยเจอกับทางคูเซนซาโลมอฟหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ไปดูร็อกกี้ก่อนร็อกกี้เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรอายุสิบแปดปีครับร็อกกี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกมาใหม่ใช้คำนี้ได้ร็อกกี้เนี่ยมาใหม่แต่ว่าร็อกกี้เนี่ยต่อยศึกสิงห์ป่าตองเนาะถ้าใครเป็นสายสิงห์ป่าตองนี่น่าจะโอ้โหชอบใจร็อกกี้เลยร็อกกี้นะครับเอาสามฟอร์มหลังก่อนร็อกกี้มีชนะน็อกยกสี่โมฮัมเหม็ดสอวิเศษกิจครับย้อนกลับไปอีกสักหนึ่งไฟครับร็อกกี้เนี่ยมีแพ้คะแนนดาบเทวดาเดอะแปงกองปราบแล้วก็ร็อกกี้เนี่ยก็เคยชนะน็อกยกสองคาร์ลแทนเนียนบางเทามวยไทยก็ต้องรอดูนะครับไฟเปิดตัวสำหรับเจ้าร็อกกี้ก่อนหน้าเนี่ยร็อกกี้ก็เคยเกือบจะได้ชกเหมือนกันกับถังฉีชินนะแต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้มีผลการแข่งขันอะไรก็คือไม่ได้ชกกันนั่นเองตอนนั้นเนี่ยร็อกกี้มาต่อยร็อกกี้ชั่งได้หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดจุดหก ปอนด์ต่อต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์กับถังฉีชินนะสุดท้ายไม่ได้ต่อยกันนะครับคู่ชกร็อกกี้คือคูเซนซาโลมอฟคูเซนซาโลมอฟครับนักชกวัยสิบแปดปีซ้อมเมดี้ซาตูเหมือนกันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับคูเซนซาลามอฟเนี่ยถามว่าเป็นใครมาจากไหนล่าสุดเขาก็ต่อยวันลุมพินีเนี่ยฮะแต่เขาแพ้นะเขาแพ้อุซเบตฮันเซนครับก็มาดูแล้วครับว่าคูเซนเนี่ยต้องการจะแจ้งเกิดต่อยล่าสุดต่อยวันลุมพินีหนึ่งร้อยห้าแพ้อุซเบตฮันเซนครับนี่คือการเปรียบเทียบสถิตินะครับคู่นี้ก็ต้องรอดูแล้วครับถือว่าเป็นไฟเปิดตัวของร็อกกี้แล้วก็คูเซนเนี่ยต้องการจะจะมาแจ้งเกิดให้ได้เหมือนกันเจ้าอินซี พี เค เจอกับทางยอดอนุชาปอประจันศรีหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ไปดูเจ้าอินซีกันก่อนนักชกที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อดีเจ้าอินซี พี เค ยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเอาใน ONE ก่อนนะครับเจ้าอินซีต่อยใน ONE มานานแล้วนานประมาณสักวันลุมพินีห้าสิบสี่อ่ะเขาเขาแพ้ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับแต่ว่าไฟเปิดตัวเขาก็ชนะอยู่ชนะราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลตอนนั้นต่อยกับมวยที่แบบอาจจะถือว่าเป็นดาวรุ่งก็ได้สำหรับเจ้าราชมงคลนะครับเจ้าอินซีก็ใช้ความเก่าเนี่ยเอาชนะมาได้คือในวันลุมพินีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดต่อยวันลุมพินีห้าสิบสี่แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มของเจ้าอินซีนะครับเจ้าอินซีนักชกจากสตูลเนี่ยเขาก็ไปต่อยในรายการศึกพลังใหม่ศึกมวยไทยพันธมิตรศึกเจ้ามวยไทยก็ไปทำฟอร์มมาหลายรายการเลยเอาสามฟอร์มหลังของเจ้าอินซีนะครับล่าสุดเจ้าอินซีเพิ่งชนะเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งในศึกมวยไทยพลังใหม่มาย้อนกลับไปอีกสักหนึ่งไฟครับเจ้าอินซีเนี่ยแพ้คะแนนขุนพลเอิร์ธสอสมหมายในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือนมกราย้อนกลับไปครับให้ครบสามไฟเจ้าอินซีต่อยศึกเจ้ามวยไทยชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ชนะน็อกยกสี่เพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งครับนี่คือสามฟอร์มหลังของเจ้าอินซีไฟล่าสุดที่ต่อยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดย้ำว่ายี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาก็คือเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับไฟเนี่ยจะต่อยกันเดือนสิงหาเพราะฉะนั้นแล้วการซ้อมการทำร่างกายก็ถือว่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆไฟล่าสุดของเจ้าอินซีต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์วันนี้เจ้าอินซีจะต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในขณะที่การเจอกับนักชกก็อาจจะโอเคไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายเพราะว่ายอดอนุชาปประจันศรีถือว่าไม่เคยมาต่อยในรายการมวยวันลุมพินีเหมือนกันแต่ว่าสไตล์น่าจะน่าจะน่าจะดีกับรายการลุมพินีเขาเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนี่แหละฮะอายุยี่สิบหกปีครับสำหรับทางยอดอนุชาปประจันศรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรูปร่างอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากคนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนหนึ่งร้อยหกสิบสี่ยอดอนุชาเป็นคนหนองบัวลำพูครับอำเภอนากลางซ้อมที่ค่ายมวยปอประจันศรีนี่แหละยอดอนุชาต่อยล่าสุดคือเดือนมิถุนายนเจ็ดมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยศึกเจ้ามวยไทยเขาแพ้คะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยยอดอนุชาแพ้ในไฟล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ย้อนกลับไปอีกวันที่เจ็ดเดือนพฤษภานะครับศึกพลังใหม่ เขาชนะน็อกยอดกิติเฟียสปทุมยกที่สามตอนนั้นต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ย้อนกลับไปให้ครบสามไฟครับศึกพลังใหม่เขาแพ้ปากพนังต่อแย้มสวนต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เหมือนกันก็ถือว่าเป็นการต่อยน้ำหนักที่ลดลดลดลงมาเรื่อยๆเพราะว่าเปิดตัวของเขาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเขาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์แล้วก็ขยับมาต่อยไฟสุดท้ายในศึกเจ้ามวยไทยต่อยตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าศึกพลังใหม่จะต่อยตอนค่ำนะฮะในขณะที่ศึกเจ้ามวยไทยจะต่อยตอนเที่ยงเที่ยงไปถึงบ่ายสองเขาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์และไฟนี้ก็ชั่งก่อนชกหนึ่งวันต่อยน้ำหนักที่ลดลงมาเรื่อยๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์โอเคอาจจะเห็นเรื่องน้ำหนักด้วยในมวยคู่นี้นะครับก็ต้องมาดูกันครับสไตล์ผมดูว่าน่าจะเบียดบู๊กันนะฮะเบียดบู๊สู้กันดีเพราะว่าเป็นมวยที่บุกบู๊ทั้งคู่ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อไปทุกยอดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำงานแล้วก็มาดูมวยให้สนุกยิ่งขึ้นจากการดูสถิติก่อนชกครับ